ครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิร์สุขุสุคนพี่น้องเจ้าค่ะ คลิปนี้พัชชาจะพาพี่น้องมาเฮ็ดแม่บายศรีประยุกต์จากใบตองอ่อนค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ใช้เป็นใบตองสดใบตองอ่อนเด้อจ้ะสำหรับคนมักงานธรรมชาติบ่มักริบบิ้นเนาะจ้ะใบตองอ่อนมื้อนี้พัชชาเลือกใช้เป็นใบตองอ่อนกล้วยน้ำว้าเด้อพี่น้องเด้อหรือว่าไผบ่มีกล้วยน้ำว้าก็สามารถใช้เป็นกล้วยตานีก็ได้ค่ะแต่ตองอ่อนกล้วยตานีนี่สีเพิ่นจะไม่ค่อยสวยเหมือนกล้วยน้ำว้านะคะพี่น้องคะอืมเวลาเข้าช่อประยุกต์พัชชาจะใช้สเตปเปอร์สองตัวนะคะพี่น้องคะคือเก่าคือเดิมนะคะสไตล์พัชชาค่ะอันนี้เอาเปียยอดก่อนค่ะยอดนี้ก็จะบ่เปียยาวดอกประยุกต์ต้องมียอดเด้อค่ะพี่น้องคะอันนี้คือยอดแม่บายศรีประยุกต์เปียลงมาก่อนเปียยอดประมาณเก้าชั้นนะคะพี่น้องพัชชาจะบ่เปียยาวหลังจากนั้นเราก็เริ่มเข้าช่อเลยค่ะใบตองเวลาเราเอามาเข้าช่อบายศรีพี่น้องคะสำคัญที่สุดเลยนะคะก็คือใบตองต้องยาวค่ะพี่น้องคะพัชชาจะบอกอยู่เสมอเด้อสำหรับพี่น้องมือใหม่เนาะถ้าใบตองสั้นปัญหาที่จะเจอก็คือเข้าช่อยากพี่น้องคะพัชชาก็ยังเข้าบ่ได้ค่ะถ้าใบตองสั้นนะใบตองต้องยาวนะคะพี่น้องคะอืมจิกใบตองเฮ็ดแบบก่อนจ้ะต้องมีแบบถ้าเขาเข้ายากใบตองเขาสั้นเราก็ตัดแบบนี้ใส่อืมจ้ะเข้าช่อเรียงกันลงมาเลยการเข้าช่อประยุกต์จากใบตองนี่ครับพี่น้องคะช่อเพิ่นจะใหญ่กว่าริบบิ้นเด้อจ้ะอืมช่อเพิ่นจะใหญ่จะอวบกว่าริบบิ้นแต่ว่าจะเข้าช่อยากกว่าเพราะว่าเพิ่นหนาอืมเพราะว่าเพิ่นหนาเนาะเห็นว่าแตกใบตองแตกอันนี้บ่ได้เลยจ้ะใบตองห่าวพี่น้องจ๋าบ้านบ้านข่อยเอิ้นใบตองห่าวเพราะว่าหากระตัดมาแล้วก็มาเฮ็ดเลยเด้นี่จ้ะเข้าช่อประยุกต์แบบนี้นะพัชชาว่านะควรใช้ใบตองที่มีขนาดบางจะดีกว่าใบตองขนาดหนาถ้าใบตองบางเนี่ยเขาจะเข้าช่อง่ายกว่านะคะพี่น้องคะแต่ใบตองของพัชชาเนี่ยค่อนข้างจะหนาเป็นใบตองใหม่ใบตองใหม่ก็คือว่าใบตองปลูกใหม่ปีนี้นะบัดนี้เพิ่นพ้อฝนพ้อหยังแล้วเพิ่นก็เลยงามก็เลยหนาอืมบ่แม่นใบตองเก่าผ้านุ่งเอาขึ้นสูงๆค่ะผ้านุ่งนะอย่าเอาลงต่ำให้เอาขึ้นสูงๆเผื่อเพิ่นขยื่นลงมาอีกนะคะจะเรียงกันลงมาแบบนี้แหละค่ะ ใครสนใจสเตปเปอร์ก็สั่งได้เด้อ สเตปเปอร์ปากกว้างไซส์ดีแท้ไซส์ดีว่าเด้อพี่น้องคะ อุ้ย ต่ำขากล้องสะเทือนเบิด ดึงแน่นๆเวลาเข้าช่อนะ จะดึงผ้านุ่งแน่นๆ ฉันระบอยู่นะคะ มือต้องแข็งๆเด้อ ลูกสเตปเปอร์เย็บลงไปหลายๆรัวๆเลยค่ะ ยิงไปเลยตุบๆๆๆเลยค่ะ เดี๋ยว เข้าช่อ ประยุกต์ใบตองอ่อน ห่อสองชั้นก็จะหนาอย่างนี้แหละค่ะ สเตปเปอร์สองร้อยห้าสิบส่งฟรีเก็บปลายทางพี่น้องค่ะ พี่น้องทางฟรี YouTube ที่ติดตามทาง YouTube ให้โทร ศูนย์ เก้า สาม หก เก้า สาม สี่ หนึ่ง แปด สี่ เนาะค่ะ หรือว่าจะทักข้อความพัชชามายามาก็ได้เด้อค่ะ พัชชามายา สองร้อยห้าสิบ ซื้อครั้งเดียวทนมากนะคะ พี่น้องค่ะ และก็ใช้ดี แตกต่างจากปากแคบรุ่นเก่ามากเด้อ ต้องลองเอาไปใช้พี่น้องจ๋า ถึงจะรู้ว่าแตกต่างจริงไหมเนาะค่ะ เย็บลงไปหลายๆลูกเลย จ้ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยพี่น้องคะ แม่บายศรีประยุกต์ใบตองอ่อนพี่น้องจ๋าใบตองหนาเนาะจ้ะ มื้อนี้ใบตองค่อนข้างหนาจ้ะ นะคะ พี่น้องคะ เป็นอะไรเจ้าค่ะ สวยงามบ่จ้ะ อันนี้จะเป็นงานธรรมชาตินะพี่น้องจ๋า เบิ่งแล้วจะกะสบายหูสบายตาเลยจ้ะ สำหรับคนมักแบบธรรมชาติเนาะจ้ะ แต่ถ้าห่อชั้นเดียวนี่จะเข้าช่อง่ายกว่า เพราะว่าวันนี้เราเลือกใช้เป็นใบตองอ่อนที่หนานะพี่น้อง ใบตองอ่อนกล้วยน้ำว้านะจ๊ะ ช่อเพิ่นก็จะอวบอ้วนอย่างเงี้ยค่ะพี่น้องคะ ฝากกดแชร์หน่อยเด้อ ใครเบิ่งแล้วชื่นชอบในผลงานก็ฝากกดแชร์ให้พัชชาด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ